อร่อยมากนะคะใครอยากจะตามมาได้เลยนาดีทองนะคะแม่รีบจับไวๆจับอะไรไว้ได้กำไว้ให้แน่นนะคะจับอะไรไว้ได้วางกำไว้ให้แน่นเพราะว่าเดี๋ยวเขาวางแล้วคนอื่นเอานะ กุ้งหวานเหลือไหมคะ กุ้งหวานค้ายืนอยู่เดี๋ยวให้หวีละสี่สิบไปเอาหน้าร้านค่ะกล้วยนะซื้อของนาดีทองให้เสร็จก่อนแล้วกล้วยไปเอาหน้าร้านหนูไม่แน่ใจรู้สึกว่าพี่เขาจะแต่ว่าที่นี่ให้ยกมาหาเพราะว่าเราขายราคาลดลงจากป้ายนะคะ
ต้นเดียวสองร้อยเก้าสิบลูกค้าซื้อสองแถมหนึ่ง ลูกค้าลองกินดิมันจะหวานหวานซ่าๆลดอาการปวดเหงือกรากฟันนะ
ไม่ได้ขายราคาเดิมนะกะปิผลไม้อบกรอบนะจากร้อยเหลือแปดสิบกล้วยตากซื้อหนึ่งแถมหนึ่งร้อยเดียวหอมนะคะใครจะรับเอาไปทอดรับประทานมาได้เลยหนึ่งแพ็คจากร้อยห้าหรือร้อยเดียวสินค้าที่มีป้ายราคาให้ถาม ขนมปังเนยน้ำตาลสามถุงร้อยเดียวแล้วก็สละลอยแก้วนะคะสละลอยแก้วแพ็คละร้อยเดียวนะปกตินี่ตัวนี้ห้าถ้วยนะปกติร้อยสามนะคะปกติร้อยสามตอนนี้เหลือร้อยเดียวนะคะห้าถ้วยใครสนใจนะคะใครสนใจรีบมาหยิบเลยนะคะไม่ได้ใช้น้ำตาลทรายใช้ในส่วนของโกย่าหวานส้มโอสองเป็นผู้สุดท้ายขนมปังเนยน้ำตาลนะคะสามแพ็คร้อยสามแพ็คร้อยปลาหวานปลากรอบสมุนไพร
วันนี้มาช็อปงานเกษตรนะคะ แล้วก็ของรัฐวิสาหกิจค่ะในงาน Farm Outlet Fair ซึ่งเป็นงานที่รวมสินค้าเกษตรคุณภาพนะคะ จากเกษตรกรนะคะ ทั่วประเทศค่ะ คัดสรรมาแล้วนะคะ มาแสดงที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ
อยากได้อะไรหยิบเลย
Farm Outlet Fair นะคะ ของกรมการค้าภายในนะคะวันนี้วันสุดท้ายนะคะ
หมูยอหนึ่งชุดสี่ชิ้นเอาไปหนึ่งร้อยบาท
ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น G นะคะ
ก๋วยจั๊บยวนหนึ่งชุดสามห่อจากห่อเดียวสี่สิบห้านะเอาไปสามห่อร้อยเดียวอันนี้เป็นภูคิงนะคะ ตาติดแต่ว่าที่นี่ให้ยกมาหาเพราะว่าเราขายราคาลดลงจากป้ายนะคะ
ต้นเดียวสองร้อยเก้าสิบลูกค้าซื้อสองแถมหนึ่ง ลูกค้าลองกินดิมันจะหวานหวานซ่าๆลดอาการปวดเหงือกรากฟันนะ
ไม่ได้ขายราคาเดิมนะกะปิจากร้อยนะคะ
มันจะ
อืม
เหลือแปดสิบค่ะแหนมเห็ดจากร้อยเหลือแปดสิบบาทเป็นมังสวิรัตินะคะกินได้เลยส้มโอนะคะสองแพ็คร้อยสี่สิบกับสองแพ็คร้อยห้าสิบนะคะมีสองฝั่งส้มโอมีกล้วยนะคะกล้วยเผื่อว่าใครอยากได้กล้วยมาได้เลย
เออหอมอ่ะ นี่อีกอะไรเนี่ย
ซื้อสองแถมหนึ่งเลยจ้ะมะขามป้อมมะเขือเทศจ้า
กล้วยเหลือหวีละสี่สิบบาทนะคะกล้วยหอมนะคะเผื่อว่าใครสนใจมาเลยนะคะกล้วยหอมหวีใหญ่ๆจากชุมพร
ซื้อสองแถมหนึ่งซื้อสองแถมหนึ่งเลยค่ะ ดูก่อนได้นะจ๊ะผักจ่ายยี่สิบไม่ขายจะขายสามสิบ
หวีละสี่สิบบาทสี่สิบบาทนะ หวีหนึ่งมีประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ ลูกนะคะโดยประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ ลูกนะคะ มีทุเรียนอบกรอบนะคะจากสองห้าเหลือสองร้อยนะคะมีกล้วยนะคะกล้วยตากซื้อหนึ่งแถมหนึ่งร้อยเดียวค่ะกล้วยตากซื้อหนึ่งแถมหนึ่งร้อยเดียวไม่ต้องไปรอหน้าร้านตอนนี้สินค้าลดราคาอยู่บนโต๊ะนี้หมดเลยสอบถามราคากับน้องได้เลยใครจะเอาอะไรเดินเข้ามาเลยค่ะส้มโอมี สองพัน นะคะฝั่งนู้นนะคะจะเป็นพันขาวน้ำผึ้งนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะซื้อสองแพ็คร้อยห้าสิบฝั่งนี้จะเป็นขาวแตงกวานะคะสองแพ็คร้อยสี่สิบนะคะใครสนใจเดินมารับได้เลยนะคะใครสนใจเดินมารับได้เลยนะคะสินค้าจากโปรโมชั่นพิเศษนาดีทองวันนี้งานวันสุดท้ายนะคะรีบซื้ สินค้าบนโต๊ะนาทีทองไม่ร่วมรายการคูปองหมุนวงล้อนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอคูปองนะคะซื้อแล้วเดินออกได้เลยเซียท้อเหลือห้าสิบบาทสับปะรดเหลือห้าสิบบาทนะคะกล้วยตากซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะร้อยเดียวกล้วยตากซื้อหนึ่งแถมหนึ่งร้อยเดียวสละรอบนี้ลดจากร้อยสามสิบเหลือร้อยเดียวสละนะคะใช้หญ้าหวานไม่ได้ใช้น้ำตาลทรายนะคะไม่มีสารกันบูดสละคว้านเม็ดให้เรียบร้อยแล้วเป็นพันสุมาลีนะคะห้าถ้วยเอาไปร้อยเดียว
มีเครื่องสาน ตะกร้าสาน
ลดราคาทั้งงานเลยค่ะตอนนี้รีบมาค่ะใครจะซื้องานวันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะหมดแล้วคือหมดเลยใครจะซื้ออะไรน้องจะคล้ายๆมันหวานญี่ปุ่น feel feel จะคล้ายๆมันหวานญี่ปุ่นเลยอร่อยมากใครอยากทานเชิญได้เลยนะคะสินค้านาทีทองนะคะใครสนใจแวะเข้ามาดูได้กล้วยหอมอยู่เลยกล้วยหวีละสี่สิบทุกหวีค่ะมี สิบสองถึงสิบสี่ ลูกมี สิบสองถึงสิบสี่ พอเดี๋ยว นั่งรอหน้าร้านค่ะลูกค้าเดี๋ยวไปเอาหน้าร้านใจเย็นซื้อนาทีทองให้เสร็จเดี๋ยวไปเอากล้วยเดี๋ยวไปเอาหน้าร้านเดี๋ยวให้นาทีทองไปเอาหน้าร้าน
ผักออร์แกนิกจากสวนแพ็คละสามห้าสามแพ็คร้อย วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
นะคะลูกค้าถ้าใครจะเอากล้วยหอมเดี๋ยวให้ไปเอาหน้าร้านเลยซื้อนาทีทองให้เสร็จเดี๋ยวเดินไปหน้าร้านค่ะแล้วไปจ่ายเงินหน้าร้านเลยนะคะส้มโอเหลือชุดเดียวขาวแตงกวาสองแพ็คร้อยสี่สิบสองแพ็คร้อยสี่สิบฝั่งนู้นขายเท่าไหร่สองแพ็คร้อยห้าสิบไปเลือกเลยขาวน้ำผึ้งมีเยอะมากใจเย็นนะพี่ขาวน้ำผึ้งมีเยอะมากนะคะสองแพ็คร้อยห้าสิบนะคะแพ็คใหญ่ด้วยแต่ขาวแตงกวาเหลือแพ็คเหลือชุดเดียวนะสองแพ็คร้อยสี่สิบเป็นของไชน่าอร่อยมากนะคะใครอยากทานมาได้เลยนาทีทองนะคะแค่รีบจับไวๆจับอะไรไว้ได้กำไว้ให้แน่นนะคะจับอะไรไว้ได้วางกำไว้ให้แน่นเพราะว่าเดี๋ยวเขาวางแล้วคนอื่นเอานะ กุ้งหวานเหลือไหมคะ กุ้งหวานค้างคืนอยู่เดี๋ยวให้หวีละสี่สิบไปเอาหน้าร้านค่ะกล้วยนะซื้อของนาทีทองให้เสร็จก่อนแล้วกล้วยไปเอาหน้าร้านหนูไม่แน่ใจรู้สึกว่าพี่เขาจะให้หอมนะคะใครจะรับเอาไปทอดรับประทานมาได้เลยหนึ่งแพ็คจากร้อยห้าหรือร้อยเดียวสินค้าที่มีป้ายราคาให้ถาม ขนมปังเนยน้ำตาลสามถุงร้อยเดียวแล้วก็สละลอยแก้วนะคะสละลอยแก้วแพ็คละร้อยเดียวนะปกตินี่ตัวนี้ห้าถ้วยนะปกติร้อยสามนะคะปกติร้อยสามตอนนี้เหลือร้อยเดียวนะคะห้าถ้วยใครสนใจนะคะใครสนใจรีบมาหยิบเลยนะคะไม่ได้ใช้น้ำตาลทรายใช้ในส่วนของโกย่าหวานส้มโอสองเป็นผู้สุดท้ายขนมปังเนยน้ำตาลนะคะสามแพ็คร้อยสามแพ็คร้อยปลาหวานปลากรอบสมุนไพรปลาหวานปลากรอบสมุนไพรมาได้เลยนะจ๊ะมาเร็วๆค่ะใครจะรับนะคะลดเหลือร้อยเดียวมาเลยสินค้านาทีทองเริ่มต้นที่สามสิบบาทสามสิบบาทมาเลยห้าสิบนะคะแล้วก็มี กล้วยตากนะคะหนึ่งแถมหนึ่งร้อยเดียวขนมปังจาก Dairy Home นะคะ สองถุงร้อยเดียวเหมือนกันสองถุงร้อยเดียวเหมือนกันนะจาก Dairy Home นะคะเป็นขนมปังนมสดนะมีใครจะรับเดินมาเลยขนมปังนมสดจาก Dairy Home นะคะสองทุเรียนกวนนะเหลือร้อยห้าสิบบาทนะคะใครจะรับมาเลยเป็นสองกระปุกนะจากชุมพรนี้อร่อยมากนะคะอ่ะใครจะรับเชิญได้เลยนะอ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะฝั่งนั้นมีฝรั่งกล่องละสามสิบบาทด้วยกรอบแล้วพร้อมทานมีข้าวนะคะ ด้วยฝรั่งกล่องใหญ่นะสามสิบบาทเขาปอกให้แล้วกินได้เลยทุเรียนอบกรอบนะคะทุเรียนอบกรอบมันเบอรี่ น้ำมันเบอรี่นะคะสิบแถมสองนะคะหกร้อยห้าสิบบาทได้ไปโหลหนึ่งมีใครอยากรับประทานเชิญได้เลยนะคะแล้วก็หมูยอปออุบลยังอยู่นะคะ ปออุบลยังอยู่นะสี่ชิ้นร้อยหมูยอสี่แพ็คร้อยเดียวแล้วก็มีหมูกระกวนนะคะสามห่อร้อยเดียวนะคะมาได้เลยให้เป็นราคาแบบ เอ่อของฝาก ตากซื้อหนึ่งแถมหนึ่งร้อยเดียวค่ะกล้วยตากหนึ่งแถมหนึ่งร้อยเดียวเซียนท้อเหลือถุงเดียวห้าสิบบาท ฝรั่งปอกแล้วพร้อมทานเอาไปสามสิบบาทสลัดสุมาลีปอกพร้อมทานเหลือสี่กล่องสุดท้ายกล่องละห้าสิบบาทแล้วก็สลัดลอยแก้วไป ผลไม้อบกรอบนะจากร้อยเหลือแปดสิบกล้วยตากซื้อหนึ่งแถมหนึ่งร้อยเดียว